สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ เช้านี้เวลาดีๆ วันอังคารวันพ่อแห่งชาติครับ วันที่ห้าธันวาครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติครับ ชื่นใจผมพาครอบครัวมาที่ วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัด วันนี้ขับรถขับรถขึ้นทางด่วนมา ฟรีครับ ทางด่วนฟรีครับ ชื่นใจจริงๆ ผมได้มาซื้อกับข้าวกับปลาถวายสังฆทาน มีข้าว มีปลา ปลาเค็มทอด มี แกงนะครับ แกก็ยังพี่ทั้งสองคนนี้ก็ใจดีมากแถม น้ำ อ่าลดราคาให้อีก ฝากปลาฝากข้าวมาให้ ผมกับลูกกับภรรยาได้ทานอีกอร่อยมากนะครับ นี่ก็พูดด้วยความชื่นใจบรรยากาศที่เรามาทำบุญ ที่วัดเกตุมดีศรีวรารามซึ่งมาเป็นประจำนะครับ มาทำบุญไหว้พระสบายใจ เดี๋ยวก็แวะไปเที่ยว นะครับ ที่อื่นๆต่อไปนะครับ ที่นี่ วัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์ท่านเจ้าวาดนะครับ ท่านมีเมตตาจัด วัดไว้ได้กว้างขวางสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ และทำบุญกันตามกำลังศรัทธาซึ่งในขณะนี้มีบุญสร้างพระนอนองค์ใหญ่ นะครับ อยู่หน้าวัดกำลังก่อสร้างอยู่ และก็ยังมีบุญ ทันจิตทันใจนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยก็คือการถวาย กระเบื้องหลังคาโบสถ์ กระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับ ซึ่ง ช่างกำลังนำขึ้นไปบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่ามุงแทนกระเบื้องชุดเก่าที่นานสิบกว่าปีแล้วครับ วันนี้ วันนี้มีสิ่งที่แปลกๆก็คือลูกชายผมนะครับ น้องฉัดก็ ชอบเดินเล่นอยู่ตรงนี้ครับ นั่งพักผ่อนสบายใจอยู่ที่ศาลาโภชนาคารครับ ที่พระท่านมาฉันข้าวนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน นั่งรับ ญาติโยมอยู่นะครับ ก็ มาวัดเกตุมดีศรีวรารามนะครับ ง่ายๆทำบุญสบายๆและได้เยอะ และประทับใจเป็นสิริมงคลนะครับ ไหว้พระทำบุญ เดินจงกรมนะครับ อธิษฐานบูชาระฆังเคาะระฆัง สักหน่อยหนึ่งนะครับที่บนองค์พระบรมธาตุเกตุมดีนะครับ นั่งสมาธิสักครู่สามนาทีห้านาทีนาทีหนึ่งก็ยังดีนะครับ กราบกราบกราบตั้งนะโมสามจบระลึกนึกถึงบูชาซึ่งองค์พระบรมธาตุก็ดีหรือพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้าเรานะครับจำให้ได้นะครับจำพระพักตร์นะครับจำพระองค์ท่านจำพระหัตถ์ก็ได้นะครับ ค่อยๆหลับตาโอ้โห ค่อยๆหลับตาลงก็ชื่นใจนะครับ อันนี้ผมพูดไปก็จะได้ยินเสียงลูกผมเจื้อยแจ้วสบายใจอยู่นะครับ ก็เพื่อจะขออนุญาตนั่ง สมาธิ กราบกราบกราบ ด้วยความชื่นใจ หามุมสบายๆนะครับ แหมชื่นใจ ขนลุกขนชันปิติ ในสถานที่อันเป็นมงคลมหาสถานนี้ อธิบายไม่ถูกจริงๆครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกครั้งที่มานะครับ ตั้งใจนะโมสามจบแม่ ผมมีความสุขจริงๆลืมเลยลืมลูกลืมครอบครัวที่นั่งรออยู่ข้างล่าง ผมก็เพลินเพลินไปของผมนะครับลูกกับภรรยาก็ นั่งรับประทานขนม ผลไม้นะครับนี่แหละนะครับ ท่านคุณแม่ชีนะครับก็มามอบให้ลูกชาย เป็นขนมปัง นะครับขนมปังไส้กรอกชีสโห ลูกผมเพลินเลยครับ และ ผมว่าหลายท่านมาเดินทักษิณาวัตรอิติปิโส สวากขาโตสุปฏิปันโนนะครับ นะครับ ปิติใจนั้นเกิดที่นี่สม่ำเสมอบ่อยครั้งมาก จนเป็นที่นิยมนะครับสำหรับครอบครัวเราและผมว่าอีกหลายท่านก็เหมือนกันนะครับ มาไหว้มาทำบุญมาสร้างกุศลบารมีในมงคลมหาสถานที่นี้ นะครับก็เชิญชวนเชิญชวนอยากให้ทุกท่านมาไหว้พระมาทำบุญนะครับ มีความสุขโชคดี มี บิ๊กแอ๊ดและครอบครัวแน่ๆนะครับก็ฝากไว้อาจถูกใจบ้างนะครับคลิปนี้ นะครับไม่มากก็น้อยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านคงมีความสุขชื่นใจสมความปรารถนารวยๆกันทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ